สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม่ได้นำไม้มาแบ่งปันนะคะ ไม่ได้มาขายไม้ค่ะ แต่โศภิตาจะพาท่านผู้ชม ไปชมปัญหาของไม้ไปดูปัญหาของไม้สกุลอโกลนีมาที่โศภิตาเจอบ่อยมากค่ะ ก็คือใบน้องจะเล็กนะคะ แรกๆเลยลักษณะของเขาใบเขาจะเล็กนะคะท่านผู้ชม และนั่นก็คือน้องเริ่มมีปัญหาแล้ว ท่านผู้ชมโปรดกลับไปสังเกตไม้ของท่านด้วยนะคะ อย่างน้องต้นที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปชมตอนนี้ค่ะ น้องเป็นลูกของบัลลังก์ทับทิมต้นนี้นะคะ เป็นหน่อของเขา ซึ่งโศภิตาก็ได้แยกน้องออกมานานแล้วค่ะ แยก ตอนที่แยกน้องมีรากเยอะมากค่ะท่านผู้ชม แล้วน้องก็งามด้วยนะคะ เดี๋ยวโศภิตาจะพาไปชมกันค่ะ และน้องก็คือน้องต้นนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โศภิตาก็ได้ถอนน้องออกจากกระถางเมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่เลย น้องเป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อของบัลลังก์ทับทิมกลายหน่อสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แรกๆโศภิตาก็แปลกใจว่าทำไมใบหลอดใหม่น้องออกมาแล้วน้องไม่ยอมโตสักทีนะคะ โศภิตาก็เลยทำการถอนออกมาค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำคลิปด้วย แต่พอมาเจอปัญหาแบบนี้ก็อยากจะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังกันนะคะ นี่ค่ะ ปุ่มดำๆตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นคือรากของเขานะคะ และตอนนี้รากน้องก็เน่าค่ะท่านผู้ชมเน่าแบบนี้เลยค่ะ โศภิตาก็จะมาแก้ปัญหารากเน่าไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำน้องไปล้างทำความสะอาด ตัดรากที่เสียหายออกให้หมดนะคะ แล้วก็แช่น้ำปูนใสไว้1คืนนะคะ และต้นนี้โศภิตาก็ทำการแช่น้ำปูนใสไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ หลังจากนี้โศภิตาก็จะนำไป ชำในวัสดุชำค่ะ ส่วนวัสดุชำที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปชำน้อง แล้วก็มาดูอาการของน้องต่อไปเรื่อยๆ โศภิตาก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ และตอนนี้เราไปชำน้องกันก่อนนะคะ ไปค่ะ และนี่ก็คือวัสดุที่โศภิตาจะมาชำน้องกันนะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวค่ะที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ และก็มีแกลบดิบนะคะ แกลบใบ เปลือกข้าวแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ไม่มีแกลบก็ใช้เพอร์ไลท์ได้นะคะ โศภิตาไม่มีเพอร์ไลท์ โศภิตาก็เลยหยิบเอาวัสดุที่มีนะคะ นี่เลยนะคะ โศภิตาก็ขออนุญาต เทวัสดุปลูกลงใน ที่กว้างๆนะคะ จะได้คลุกเคล้าได้สะดวกค่ะ คลุกเคล้าแบบนี้เลยนะคะ อัตราส่วนก็กะเอาค่ะ แกลบไม่ต้องเยอะนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าเป็นเพอร์ไลท์ก็สามารถ ใส่ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันค่ะ ให้กะดูปริมาณนะคะว่า จะไปทำปฏิกิริยากับความโป่งในวัสดุปลูกมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ได้วัสดุปลูกแบบนี้แล้วนะคะ เราไปปลูกน้องกันค่ะ มาค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการปลูกกันค่ะ ค่อยๆเติมวัสดุปลูกไป อย่าเพิ่งกดนะคะ แรกๆที่เราปลูกน้องลงกระถาง อย่าเพิ่งกดเขานะคะ เดี๋ยวรากที่มีอยู่น้องจะหักค่ะ เติมให้เต็มค่ะ กระแทกนิดๆเบาๆนะคะ ทำด้วยความเบามือค่ะ ใช้กดเบาๆนะคะ รากเขาจะได้ไม่ หักค่ะ รากที่มีอยู่ นี่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นโศภิตาก็จะทำการรดน้ำยาเร่งราก เพื่อช่วยในการเร่งรากน้องนะคะ เพื่อให้รากเขามาเร็ว สำหรับน้ำยาเร่งราก โศภิตาก็ใช้เป็น น้ำยาที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาลดราดเขากันค่ะ ราดน้องแบบนี้เลยนะคะ ราด ตรงโคนนะคะ อย่าให้โดนใบเขา เดี๋ยวใบเขาจะช้ำค่ะ เราก็ราดตรงโคนแบบนี้ค่ะ ให้น้ำซึมผ่านกระถางแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ หาป้ายชื่อค่ะ อย่าลืมเขียนป้ายชื่อเขียนวันเดือนปีที่เราได้ทำการชำ โศภิตาก็ชำวันที่1ธันวาก็คือวันนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำน้องไปใส่ไว้ในตู้อบค่ะ ซึ่งโศภิตาก็มีตู้อบตู้ใหญ่ๆสำหรับเก็บน้องที่ยังไม่มีรากที่ยังไม่แข็งแรงก็จะเก็บไว้ในนี้นะคะ นี่เลยค่ะ โศภิตาก็ นำน้องมาวางแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดตู้ค่ะ หากท่านผู้ชมไม่มีตู้อบใหญ่ๆ สามารถใช้ถุงพลาสติกค่ะ ถุงแกงแต่เป็นใบใหญ่หน่อยนะคะ ก็หาตะกร้าหรือกระถางก็ได้ค่ะ วางลงไปก่อน แล้วก็เอาน้องตั้งไว้ในถุงค่ะ แล้วก็มัดปากถุงเก็บไว้ในที่โล่งแจ้งนะคะ อย่าตั้งตากแดดนะคะ ท่านผู้ชม ตู้อบของโศภิตาอยู่ใต้ชายคาใต้สแลนนะคะ ไม่ได้อยู่กลางแจ้ง โศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับไม้เรามาช่วยกันแก้ ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับการปลูกไม้มงคล ไม่ว่าจะเป็นไม้สกุลต่างๆ มีปัญหาทุกตัวค่ะท่านผู้ชม แล้วเราค่อยมาจับประเด็นจับจุดว่าเราจะแก้น้องยังไง น้องเกิดจากอะไร ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตไม้ที่บ้านของท่านผู้ชมนะคะ หากว่าเป็นไม้สกุลอโกลนีมา น้องมีใบเล็กเพราะอะไร เพราะการชะงักการเจริญเติบโตหรือว่าระบบรากน้องไม่ดี ก็ลองรื้อดูได้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวน้องตายค่ะ เราเฝ้าดูแลเขาแก้ไขเขาก่อนที่เขาจะลุกลามจนเราไม่สามารถช่วยเขาได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้โศภิตาก็พาท่านผู้ชมมาร่วมแก้ปัญหาเกี่ยวกับอโกลนีมาเรื่องระบบรากเน่านะคะ ท่านผู้ชมก็ลองมองดูกันนะคะว่าไม้ที่บ้านของท่านผู้ชมมีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาก็ลองไปทำตามขั้นตอนที่โศภิตาพาทำดู แล้วเดี๋ยวโศภิตาจะคอยติดตามมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อที่เราปลูกกันไปประมาณ 15 วันนะคะ ว่ารากเขาจะมีมามากน้อยแค่ไหนโศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ และคลิปนี้โศภิตาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ